คลิปค่ะคลิปเรื่องคณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์ใช้หลักการต่อรองไม่ได้
ใช้หลักการคณิตศาสตร์
ครูคณิตครูคณิต
ไม่ใช่อินเดียนะ อินเดียก็คือต่อยาก
ในทางเคมีนะคะ ตามกฎของบอยแล้ว ยิ่งความสูงสูงขึ้นจะทำให้ความดันต่ำลง และทำให้ปริมาตรของกระป๋องเพิ่มขึ้นค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
ค่ะซึ่งก็อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดด้วยค่ะ เจ้าของฉายานี้นะคะก็คือดาวพุธนั่นเองค่ะ ซึ่งดาวพุธเนี่ยนะคะ ก็มีฉายาว่าเตาไฟแช่แข็งค่ะ ก็คือได้มาจากอุณหภูมิที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วเลยนะคะระหว่างตอนกลางวันกับตอนกลางคืน ก็คือตอนกลางวันเนี่ยถ้ามันร้อนมันก็จะร้อนมากเลยนะคะแต่ถ้ากลางคืนมันก็จะหนาวมากเพราะมันเย็นเนาะ
Simple harmonic กันนะคะหนึ่งสองสามวิวนะคะทำให้เท่ากับอะไรนะ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
ตัวที่มันเอ้ยตัวนี้นี่เห็นไหมขามันเป็นสีเหลืองๆอ่ะคือมันมีเกสรติดอยู่ที่ขาหลัง ไอ้ตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นตัวเก็บเกสรของมัน